การปล่อยวาง เส้นทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณ การปล่อยวางเป็นหนึ่งในกระบวนการที่สำคัญที่สุดในการเดินทางบนเส้นทางจิตวิญญาณ แม้ว่าจะเป็นเรื่องท้าทาย แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง การปล่อยวางสิ่งที่เคยคุ้นเคย แม้กระทั่งคนสำคัญในชีวิต ต้องอาศัยความกล้าอย่างลึกซึ้ง แต่กระบวนการนี้ไม่ใช่การละทิ้งหรือความล้มเหลว แต่เป็นก้าวสำคัญในการเติบโตของเรา เมื่อเราพัฒนาขึ้น พลังงานของเราก็เปลี่ยนแปลงไป และไม่ใช่ทุกคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับความถี่ใหม่ที่เรากำลังก้าวเข้าไป สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าการเติบโตไม่ได้เกี่ยวกับการลากคนอื่นไปด้วย แต่เป็นการเคารพในการวิวัฒนาการของตัวเอง และเคารพในเส้นทางของผู้อื่น ความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยรู้สึกสอดคล้องกัน อาจไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป และนั่นก็ไม่เป็นไร นี่ไม่ใช่การตัดสินใคร แต่เป็นภาพสะท้อนของกระแสธรรมชาติของชีวิตและการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล เมื่อเราเติบโตทางจิตวิญญาณ ความถี่ของเราจะเบาขึ้น และสอดคล้องกับความถี่ที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ที่เราได้สร้างขึ้น การสนทนาอาจเริ่มรู้สึกไม่ลงรอย ความสนใจร่วมกันอาจจางหายไป และค่านิยมอาจแตกต่างกัน ทำให้ความสัมพันธ์บางอย่างรู้สึกตึงเครียด แม้ว่าจะเป็นเรื่องง่ายที่จะมองว่านี่เป็นสิ่งที่ผิดพลาด แต่จริงๆ มันเป็นตัวบ่งชี้ถึงวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของเรา เรากำลังก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ และเป็นเรื่องปกติ ที่กลุ่มคนรอบตัวจะเปลี่ยนไปตามการเติบโตของเรา แทนที่จะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แต่จงยอมรับ ด้วยความสง่างามและความเมตตา การปล่อยวางความสัมพันธ์ที่ไม่ส่งผลดีต่อเราอีกต่อไป เป็นการแสดงออกถึง ความรักตัวเองและการเคารพในเส้นทางของตัวเอง มันเกี่ยวกับการปล่อยวางด้วยความรัก เปิดพื้นที่สำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะสอดคล้องกับความถี่ในปัจจุบันของเรา และสนับสนุน การเดินทางของเรา หากคุณเพิ่งสูญเสียคนในกลุ่ม ไม่ว่าจะผ่านการสิ้นสุดมิตรภาพหรือการแยกจากกันตามธรรมชาติ จงรับรู้ว่าประสบการณ์นี้ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสากล ทุกคนต้องผ่านช่วงชีวิตที่มีคนเข้ามาและออกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาของการเติบโตส่วนบุคคลที่เข้มข้น เมื่อจักรวาล กำจัดความสัมพันธ์เก่าๆออกไป ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ และสอดคล้อง กับศักยภาพสูงสุดของคุณ จงเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แม้จะเจ็บปวด แต่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ ถ้าการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณลืมความสำคัญของความสัมพันธ์หรือลดคุณค่าของมัน แต่มันหมายความว่า คุณยอมรับว่าบทบาทของมันในชีวิตคุณ ได้เปลี่ยนไปแล้ว การยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้คุณสร้างพื้นที่สำหรับความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และสนับสนุนการเติบโตของคุณ เมื่อคุณปล่อยวางความสัมพันธ์เก่าๆ คนใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณตามธรรมชาติ คนเหล่านี้จะมีวิสัยทัศน์ ค่านิยม และพลังงานที่สอดคล้องกับคุณ ความสัมพันธ์ใหม่ๆเหล่านี้ จะสอดคล้องกับความถี่ที่สูงขึ้นของคุณ นำมาซึ่งแรงบันดาลใจ การสนับสนุน และมิตรภาพใหม่ๆ ในขณะที่คุณเดินทางต่อไป คุณจะสังเกตเห็นว่า ความสัมพันธ์เหล่านี้ ให้ความรู้สึกสอดคล้องกันมากขึ้น สอดคล้องกับตำแหน่งที่คุณอยู่ และที่ที่คุณกำลังจะไป พวกเขาจะเติมเต็มชีวิตคุณ ในแบบที่คุณอาจคาดไม่ถึง นำเสนอข้อมูลเชิงลึก ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ประสบการณ์ร่วมกันและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเกิดขึ้นได้จากการสอดคล้องกัน ทางพลังงานที่แท้จริง ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนี้ สิ่งสำคัญที่สุด คือต้องปล่อยให้ตัวเอง รู้สึกถึงอารมณ์ทั้งหมด การปล่อยวางอาจนำมาซึ่งความเศร้าโศก แม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เป็นไร ที่คุณจะโศกเศร้ากับการสูญเสียความสัมพันธ์ ที่ครั้งหนึ่ง เคยมีสถานที่พิเศษในใจคุณ แต่ควบคู่ไปกับความเศร้าโศกนั้น จงเปิดพื้นที่สำหรับความตื่นเต้นและความคาดหวังของการเริ่มต้นใหม่ หากจุดจบจะเปิดทางให้สิ่งใหม่เกิดขึ้น และพื้นที่ที่ว่างเปล่า จากคนที่จากไป ในไม่ช้าจะเต็มไปด้วยบุคคล ที่สอดคล้องกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ ความสัมพันธ์ใหม่เหล่านี้ จะสะท้อนถึงการเติบโต และวิวัฒนาการที่คุณได้รับ ช่วยผลักดันคุณ ไปสู่เส้นทางจิตวิญญาณของคุณ เพื่อสนับสนุนตัวเองในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ จงมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณ เช่น การทำสมาธิ การเขียนบันทึก และการมีสติ เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการประมวลผลอารมณ์ของคุณ และรับความชัดเจนในการเดินทางของคุณ การฝึกฝนเหล่านี้ สร้างพื้นที่สำหรับการใคร่ครวญ ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนภายในอย่างลึกซึ้ง และส่งเสริมความรู้สึกสงบสุข ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ยังสามารถช่วยรักษาได้อย่างลึกซึ้ง เตือนคุณถึงวัฏจักรธรรมชาติของการเติบโตและการฟื้นฟู ซึ่งสะท้อนให้เห็นในชีวิตของคุณเอง ธรรมชาติสอนเราว่าการปล่อยวางเป็นส่วนที่จำเป็นของวัฏจักร สร้างพื้นที่สำหรับการเติบโตใหม่ นอกจากนี้ มุมมอง มองหาชุมชนและกลุ่มที่สอดคล้องกับความสนใจที่พัฒนาขึ้นของคุณ การอยู่ท่ามกลางคนที่มีความคิดเหมือนกัน สามารถให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของและการสนับสนุน ในขณะที่คุณสำรวจการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ในขณะที่คุณดำเนินไปตามกระบวนการนี้ จงเปิดใจและเชื่อมั่นในเส้นทางข้างหน้า จักรวาลจะนำทางคนที่ใช่มาหาคุณ คนที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ และสนับสนุนวิวัฒนาการของคุณอย่างต่อเนื่อง ปลูกฝังความอดทนและศรัทธาในการเดินทางของคุณ เชื่อมั่นว่าทุกประสบการณ์ ทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะคงอยู่หรือจางหายไป มีบทบาทสำคัญในการเติบโตของคุณ ด้วยการยอมจำนนต่อกระแสธรรมชาติของชีวิต คุณจะเปิดรับความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด จำไว้ว่าการเดินทางจิตวิญญาณของคุณเป็นสิ่งที่สวยงาม ถักทอจากเส้นใยของทุกประสบการณ์ การเชื่อมต่อ และบทเรียนที่คุณได้พบ ความสัมพันธ์แต่ละอย่าง ไม่ว่าจะคงอยู่ตลอดชีวิต หรือเพียงช่วงเวลาหนึ่ง เพิ่มเส้นใยที่เป็นเอกลักษณ์ และไม่สามารถถูกแทนที่ได้ ให้กับเนื้อผ้าแห่งชีวิตของคุณ ยอมรับกระบวนการการเปลี่ยนแปลง โดยรู้ว่ามันนำคุณเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เฉลิมฉลองคนที่คุณกำลังจะเป็น และเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังนำทางคุณไปสู่ความรัก ความเข้าใจ และความสมหวังที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณกำลังพัฒนาไปสู่การแสดงออกที่สูงสุดของตัวเอง และนั่นคือการเดินทางที่คุ้มค่าแก่การเฉลิมฉลองในทุกย่างก้าว โดย Conscious Zone แปลและเรียบเรียง จิต Oneness